สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning on Tuesday สวัสดีค่ะวันอังคาร คืนเช้าวันอังคารเด็กๆตื่นกันหรือยังคะ ตื่นแล้วใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกบ้างเนาะ แต่ว่าก็มีอากาศร้อน ครูว่าน่าจะเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว เด็กๆต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอ่อไม่สบายนะคะ ต้องบอกคุณแม่นะคะ หรือว่าแม่แม่หนูตัวร้อนนะคะอย่าลืมบอกคุณแม่นะคะ มีอาการไงก็ต้องบอกคุณแม่ เอ๊ะเด็กๆอยู่บ้านอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเด็กๆอยู่บ้านอะไรคะ มีใครตอบได้ไหมคะ แอบครูได้ยินมาแล้ว บ้านตากล้องใช่ไหมคะ จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัดนครปฐมใช่ เดี๋ยวเรามารู้จักจังหวัดเราก่อนนะคะ อ่า จังหวัดนครปฐม เราเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคกลาง เราก็จะมีของดีๆมากมายเลย อย่างเช่น อะไรคะ ส้มโอหวาน ส้มโอหวานนะคะ ส้มโอหวาน อะไรคะ ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามร้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์สูงเสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือคำขวัญของจังหวัดนครปฐม
เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมเป็นคำขวัญอีกรอบนึงนะคะ เด็กๆลองรู้กันเลยนะคะ ส้มโอหวาน ส้มโอคือ pomelo นะคะ ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามร้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน เป็นไงคะ เด็กๆ คิดว่าเด็กๆจะท่องได้ไหมคะครูมั่นใจนะคะว่าเด็กท่องได้ ทุกคนเก่งอยู่แล้ว เราเป็นชาวนครปฐมนะคะ เราต้องคำขวัญให้ได้ เวลาไปไหนนะคะ ใครถามเราก็ตอบได้ ก็จะบอกว่า โอ้โห เก่งจังเลยคนนครปฐมนะคะ คนไหนท่องได้นะคะ ท่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องของคำขวัญนครปฐมนะคะครูพินก็จะขอจบนะคะ เท่านี้นะคะ เอ๊ะจบดีไหมนะ จบแล้วกันนะคะ เด็กๆจะได้ชมโครงการของคุณครูนุชต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ